สวัสดีเพื่อนๆชาว Whatphone TV ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปจาก Whatphone TV ในคลิปนี้เราจะพามาแกะกล่องเจ้า vivo V15 รุ่นนี้กันค่ะ ซึ่งทาง Whatphone เนี่ยได้ทำการรีวิวรุ่นพี่อย่าง vivo V15 Pro ลงเว็บกันไปแล้วใครที่สนใจก็ไปตามอ่านกันได้ แต่ว่าคราวนี้เนี่ย vivo เขาก็ใจดีส่ง V15 มาให้อีกตัวหนึ่งเช่นกัน ซึ่งส่งมาคราวนี้เนี่ยกล่องยังไม่แกะซีลเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะกล่องให้ดูกัน โดยสเปคบริเวณด้านหลังกล่องนี้นะคะ เขาก็จะระบุไว้เลยว่าตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ Ultra FullView Display เอ ไอ Triple Camera ก็แปลว่ารุ่นนี้มี สาม กล้อง กล้อง สาม เลนส์ แล้วก็ตัวกล้อง Elevating Front Camera หรือกล้องหน้าแบบ Pop-up สามสิบสอง ล้านพิกเซลด้วยกัน แล้วก็แบตเตอรี่ความจุสูงถึง สี่พัน มิลลิแอมป์ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีความเหมือนความแตกต่างจาก V15 Pro ยังไง แล้วก็มีจุดไหนที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการแกะกล่องเจ้า vivo V15 กันเลยนะคะ อ่ะ แกะกล่องมาปุ๊บก็ยังไม่ได้เจอตัวเครื่องซะทีเดียวจะพบกับเจ้ากล่องนี้ก่อน เดี๋ยวมาดูกัน นี่ค่ะ เขาก็จะมีพวกคู่มือการใช้งานต่างๆ แล้วก็เข็มทิ่มขาซิมการ์ด แล้วก็ตัวเคส เคสตรงรุ่นในกล่อง ซึ่งก็มาแนวเดียวกับ V15 Pro เลยแบบเคสใสมีขอบสีดำ นี่ เว้นช่องให้กล้องให้เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือพร้อมสับ นี่ค่ะ พวกคู่มือพวกอะไรต่างๆ แล้วก็นี่เลยค่ะ ตัวเครื่อง ซึ่งตัวเครื่องของ vivo V15 ที่เราได้มาตัวนี้นะคะ เป็นสี Glamour Red อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกันก่อนเลย เพราะว่าสีสันเขาก็ไม่เหมือนใครดี นี่เลยค่ะ เป็นสีแดงที่มาในแนวโทนหรูหรามาก จะไล่จากสีแดงไปสีดำ ซึ่งจากแดงไปดำเนี่ยมันก็มีเฉดม่วงๆตรงนี้ด้วยนะ ก็จะเห็นว่าตัวเครื่องมันเงามาก เงาแบบเห็นกล้องเลยเนี่ย อ่ะ ให้ดูให้ดู เนี่ยแล้วถ้าใครมองดีๆจะเห็นว่ามันจะมีเหมือนเหมือนเป็นพวก glitter กากเพชรอะไรเงี้ยอยู่บนฝาหลังด้วย ก็นับว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ทำสีสันให้หรูหรามากขึ้นเรื่อยๆเลยสำหรับ vivo ส่วนพวกอุปกรณ์ต่างๆต่อไปนี้นะคะ ก็มีตัวอะแดปเตอร์ชาร์จแบตนี่ มีสายชาร์จมาให้ซึ่งตัวนี้ก็ยังเป็น Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ อยู่นะคะ และปิดท้ายด้วยตัวหูฟังค่ะ เพราะว่าตัวนี้ก็ยังรองรับหูฟัง สามจุดห้า ตามปกติเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เราแกะกล่อง vivo V15 กันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนของตัวเครื่องกัน ซึ่งตัวเครื่องของรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะคล้าย V15 Pro อยู่ แต่ว่าของ V15 Pro นั้นเราได้เป็นตัวสีน้ำเงินแทน แต่ว่าตัวนี้เราจะได้เป็นสีแดง Glamour Red อันนี้ก็ให้ดูความงามของตัวสีแดงนี้อีกทีก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้เป็นสีแดงแบบแดงสดๆซะทีเดียวก็เป็นแดงไล่เฉดแล้วไปไล่เป็นจนถึงม่วงแก่ๆแล้วก็สุดที่สีดำ ส่วนอันนี้ซูมให้ดูกันชัดๆว่าให้เห็นว่าตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างจาก vivo V15 Pro ที่รุ่นนี้เป็นกล้อง สาม เลนส์เป็น เอ ไอ Triple Camera แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ยังเป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่อง แต่ถ้าเป็น V15 Pro ก็จะเป็นสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอได้เลยแทน ซึ่งกล้อง Triple เอ ไอ Camera ตัวนี้เนี่ยก็มีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านบวก แปด ล้าน แล้วก็บวก ห้า ล้านด้วยกัน รูรับแสงที่กว้างที่สุดของ สิบสอง ล้านก็มีความกว้าง เอฟ หนึ่งจุดแปด ด้วยกัน ส่วนเจ้ากล้องหน้าเลื่อนได้นี่ขอดูกันนิดนึง นี่พอกลับกล้องปุ๊บคือมันก็จะเลื่อนขึ้นให้ทันทีมีเสียงเอฟเฟกต์เหมือนใน V15 Pro เป๊ะเลย อ่ะ เดี๋ยวลองสลับอีกรอบ เนี่ยเราก็จะเล่นกันอยู่แค่นี้แหละที่ vivo เขาเคลมว่าเจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ถึง สามแสน ครั้งด้วยกัน เพราะว่ากล้องตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใช้งานแค่การเซลฟี่อย่างเดียว แต่ยังใช้ในการสแกนใบหน้าด้วย แล้วก็ตัวกล้อง pop-up ตัวนี้เนี่ยมีความละเอียดสูงที่สุดในหมู่กล้องเซลฟี่ด้วยกันถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลยทีเดียว ส่วนพื้นที่ในตัวเครื่องของรุ่นนี้นะคะ มีมาให้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เลยทีเดียว ส่วนแรมของรุ่นนี้ก็มีมาให้ถึง หก กิกด้วยกัน นี่ค่ะ อันนี้ก็ให้ดูชัดๆกันไปเลยว่าเปิดเครื่องมาปุ๊บ ก็จะมีพื้นที่ว่างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม กิกะไบต์ด้วยกัน ส่วนระบบปฏิบัติการของรุ่นนี้นะคะ ก็เป็น Funtouch โอ เอส ของ vivo เอง ทำงานบนพื้นฐานของ Android Pie เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆเลยว่าเนี่ยแหละ Android Pie ของจริงได้มาเลยทันทีเมื่อซื้อ ส่วนกล้องที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ นอกจากตัวกล้องหน้าเซลฟี่แบบ pop-up สามสิบสอง ล้านพิกเซลแล้ว ตัว Triple เอ ไอ Camera ซึ่งมี สาม เลนส์เนี่ยก็โดดเด่นไม่แพ้กัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีโหมดพิเศษอย่างโหมด Wide ที่จะช่วยถ่ายภาพมุมมองกว้างให้แบบเก็บได้ครบทุกรายละเอียด แล้วก็จะมีทั้งการถ่ายภาพทั้งวิดีโอเซลฟี่ด้วยสติกเกอร์แบบ เอ อาร์ หรือจะเป็นโหมด เอ ไอ ไว้สำหรับถ่ายภาพบุคคลก็มีให้เช่นกัน นอกจากนี้นะคะยังมีฟีเจอร์พิเศษที่มีในเฉพาะสมาร์ทโฟน vivo เท่านั้นอย่าง Jovi ซึ่งส่วนของ Jovi เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะในสมาร์ทโฟน vivo นั่นเอง สามารถถ่ายรูปเพื่อค้นหาข้อมูลต่างๆ และสามารถลิงก์ไปยังพวกเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งใน vivo V สิบห้า นี้นะคะ ก็มีปุ่มตรงนี้ซึ่งใช้กดเรียกคำสั่ง Jovi ได้เช่นกัน หรือว่าจะกดเพื่อเรียก Google Assistant ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะขึ้นมาเป็น Google Assistant ก็สามารถไปลองเล่นกันได้ เห็นไหมพูดนิดเดียวเขาก็ขึ้นมาให้แล้ว โอ้โห ส่วนราคาเปิดตัวของ vivo V สิบห้า นะคะ ตัวนี้มาที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าถ้าใครตามหาสมาร์ทโฟนงบไม่เกินหมื่นหรือเกินแบบนิดๆ บวกลบได้นิดหน่อยเนี่ย vivo V สิบห้า ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่โอเคเลย เพราะไม่ว่าจะเป็นการที่ได้หน้าจอ Ultra FullView Display หกจุดห้า นิ้วแบบใหญ่สะใจไม่มีรอยบากไม่มีติ่งกล้องใดๆมาให้เนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่รวมถึงดีไซน์สีสันที่เรียกได้ว่าสวยงามมากๆ ให้ดูกันอีกรอบ ได้กล้องหน้า pop-up ได้ เอ ไอ Camera ได้แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเนี่ยภายในราคาหมื่นนิดๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าทีเดียว ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะทาง vivo เขาก็ประกาศมาแล้วว่ารับ pre-order รับจองตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้เท่านั้น และถ้าใครสั่งจองก่อนเนี่ยก็จะได้ของแถมของสัมมนาคุณพิเศษจาก vivo อีกเพียบเลยนะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปสั่งจองกันได้เลย ส่วนคลิปแกะกล่องคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ละกัน เดี๋ยวทาง Whatphone ก็จะมีรีวิวฉบับเต็มตามมาอีกเร็วๆนี้ค่ะ อีกไม่นานเกินรอ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์อะไรเชิญกันมาได้เลย และสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อน ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ